สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดซุปเห็ดฟางเนาะ ซุปเห็ดฟางใส่บักเขือเนาะค่ะพี่น้อง ซุปต้มดีๆ ใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บ่ได้พ้อกันดนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็ลงคลิปไปหลายหลายคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ค่อยเจอกันค่ะ ค่ะ พี่น้องไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปเฮ็ดซอยกันค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไป สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดอันนี้ค่ะ สิป่นเห็ดฟางเนาะค่ะเนาะ เป็นป่นเห็ดฟาง แม่ครัวบ้านนอกสิป่นใส่กับบักเขือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มันต้มแล้วมันบ่พอเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็เลยสิแต่ต้มม้วนหนึ่งแล้วมันบ่พอเนาะ นี่ต้มไปแล้ว เดี๋ยวเอาออก กะล้างเอามาต้มใส่ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้มใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกตั้งแต่เอาน้ำเก่ามันใส่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิต้มเห็ดฟางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้มแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดไฟใส่เรียบร้อยนะคะ เปิดไฟใส่เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ครัวบ้านนอกก็สิคั่วบักพริกนะคะ ตีไฟจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ฝาปิด ค่ะพี่น้อง กำลังเดือดแล้วค่ะเนาะ ต้มสิโดนจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ต้มสัก 20 นาทีก็พอค่ะพี่น้อง มันสุกเนาะค่ะ เดี๋ยวก็เนาะสิคั่วพริก ฝาไว้ คั่วพริกอยู่ทางพี้นะคะพี่น้อง ครัวบ้านนอกก็สิปรับกล้องนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง คั่วบักพริกแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวสิตำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตำบักพริกเลยค่ะพี่น้อง ว่าสิได้แบ่งตำเฮ็ดเป็นสองครกเนาะค่ะ ให้ลูกครกหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ เฮ็ดคนละถ้วยนะคะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกกินเผ็ด แต่ลูกสาวแม่ครัวบ้านนอกกินบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ มันแตกพี่น้อง ครัวบ้านนอกตักออกก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ตักบักพริก ตำให้ลูกก่อนเนาะค่ะ แค่นี้ก็พอ เพิ่นกินบ่เผ็ดนะคะเนาะ โอเค แม่ครัวสิบ่ปรุงให้เพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าตำให้เพิ่นซื่อๆ ให้เพิ่นมาคนน้ำเอาเองนะ เพิ่นมักจั่งใดให้เพิ่นเฮ็ดกินเอาเองเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิบ่ปรุง มาใส่น้ำเอาเองนะ ค่ะแม่ครัวบ้านนอกสิใส่บักเขือลงไปให้เพิ่นจัก หน่วยเคิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิแซ่บค่ะพี่น้องคันป่นแต่เห็ดซื่อๆมันสิมันจืดเนาะค่ะพี่น้องมันบ่นัวเว้าง่ายซะมันบ่นัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันบ่นัว ใส่ไปอีกหน่อยนึงมันบ่นัว ใส่บักเขือ ใส่บักเขือไปนำมันก็จะนัวเนาะค่ะพี่น้อง ลูกสาวเนาะค่ะ ใส่ถ้วยให้เพิ่น แค่นี้พอ พี่น้อง ปิดอันดังวุ่นๆๆก่อนพี่น้อง หนวกหูค่ะ ซอยนี่ใส่จักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ ซอยผักบัว แต่ว่าน้ำมันน่ะ ให้เพิ่นปรุงเอาเองเพิ่นนะ พี่น้อง ใส่ถ้วยนี่นะคะพี่น้องเนาะ เสียงครกเนาะ หลายอยู่เด้พี่น้องพวก ค่ะสิประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดของเจ้าของบาดนี้ ค่ะบาดนี้ก็สิตำของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ของลูกแล้วแล้ว ของกินเผ็ดเนาะ นี่ใส่ไปเลยพี่น้อง ตำไปสินะคะพี่น้อง ดังโป้งเลงโป้งเลงนะพี่น้อง ใส่มะเขือนะคะพี่น้องมานี่ เขือมันก็มันใส่ไปแล้ว รั่วๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆ พี่น้องอันแม่ครัวบ้านนอกสิขอแนะนำนะคะเนาะ ถ้าสมมุติว่าสิป่นเนาะค่ะพี่น้องสิป่นเห็ดนี่เนาะ ป่นเห็ดฟางเฮานี่เห็ดเฟืองเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาเห็ดบานเด้อค่ะเด้อ เห็ดบานมันจังแซ่บ คันเห็ดจูมน่ะมันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้อง หรือจั่งใดแต่ว่าสำหรับแม่ครัวบ้านนอกเนี่ย ผัดมัก กินเห็ดบานเนาะค่ะเนาะ เห็ดเอามาป่นนี่เห็ดบานนะมันแซ่บ มันแซ่บ แซ่บแต่เห็ดจุ่มก็อาจสิแซ่บนะคะเนาะเพราะว่าแล้วแต่ผู้มักเนาะ เอาง่ายๆซะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักก็แล้วกันเนาะแต่ว่า โดยส่วนตัวแม่ครัวบ้านนอกนี่แล้วชอบเห็ดบานเนาะ แต่ว่า เห็ดบานแม่ครัวบ้านนอกว่ามัน ตำแซ่บนะพี่น้องมันอันนี้แต่ว่าถ้าผู้มักจุ่ม มักดอกตุ้มๆมันก็ โอเคได้คือกันพี่น้องอาจสิมักคนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มักบ่คือกันเนาะ พี่น้องมักบ่คือกัน ก็สิว่า อ่ะ คือเว้าแนวนี้ ข้อยบ่มักบานข้อยเอาตูมเฮ็ดได้ กะผู้มักก็แซ่บคือว่าล่ะไปพี่น้องเนาะ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ศาลอู่ตามใจผู้นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิแซ่บคือเก่าล่ะ ของมักแต่ละคนบ่คือกันเนาะ ครัวบ้านนอกก็สิเอา อันนี้ น้ำ ครัวบ้านนอกซีมน้ำปลาแดกมันเด้อค่ะพี่น้องปะทามันเค็มเนาะ ปาดพี่น้อง น้ำต้มปลาแดกเค็มเค็ม เป็นว่าแม่ครัวบ้านนอกสิบ่ใส่มันเค็มเนาะแม่ครัวบ้านนอกสิไปใส่น้ำที่ต้มอยู่กา ได้มาแล้วน้ำต้มอยู่กานะพี่น้อง ใส่ไปเลย เอาเพราะเอารั่วเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเอา ใส่ติ้งหลิงไม่เอานะคะ เอ๊ะเครื่องปรุงแม่ครัวบ้านนอกใส่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะผงชูรสอีหยัง เครื่องปรุงใส่ไปแล้วเนาะเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลาย บ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้แหละ แค่นี้ก็อร่อยเลยนะคะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะได้ผักกระโดนเนาะ ไปบ้านตากับบ้านยาย เพิ่นเก็บมาให้เนาะค่ะ บ้านตากับบ้านยายอยู่ บ้านเพิ่นอยู่สุวินทวงศ์ ก็เลยได้ อันนี้เป็นหยัง น้องไปเก็บเพิ่นเป็นน้องของพ่อเด้อเอาเป็นน้องขึ้นพ่อคือสิเอิ้นตากับยายคือบ่เอิ้นปู่กับย่า แม่ครัวบ้านนอกพาลูกสาวเอิ้นเด้อค่ะตากับยายเข้าไป ลูกสาวแม่ครัวบ้านนอกได้ลูกสาวเนาะ ก็นั่นล่ะ เอาไว้คือเป็น ศูนย์คักค่ะพี่น้องป๊าด ได้จานหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ได้หลายอีดีได้พี่น้อง นะ ก็ใช้จาน ขวดปานเสียงอีหยังพูดอ่ะแซ่บเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บ เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยไปแต่แซ่บว่าป่นเห็ดเนาะค่ะ มันก็จะเป็นโอรัวเนาะค่ะพี่น้องก็ใส่บักเขือเข้าไปโอรัว เนาะค่ะพี่น้องบ่ค่อยโฟกัส เนาะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่น้ำในเด้อค่ะพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนนะคะมีเงินมีทองใส่ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ